โมโมจาร์
โอ้วัดนี้เรา
แน่แน่โจรโมอ้าวเข้ามานะครับ
มันด้วยสนับสนุนเรากราวกราวเนี่ยไอ้ก็โอ้ย
คือมันเจ้า
ได้ฤกษ์ยามงามดีแล้วนะครับ
ตามเครหน่อย เอาตามเครโมตาม
เอ้ยนี่เอาสิ
อืม
เออ ตามเครมาดูกรอยเนี่ยเกิด
มาทำพิธี
เกิด
เซ่นไหว้
ไม่เคยมุยมเลยในนี้เรียนมา
เจ้าที่เจ้าทางนะครับ
เออ
ขอ
จม
ขมา
มันมันมัน
นะครับแม่ธรณี
มันบัง
เจ้าที่เจ้าทางนะครับในพื้นที่ตรงนี้
เจ้าที่เจ้าทางแม่ธรณีแล้วขอแม่ธรณีแล้วแม่ธรณีก็ไม่ได้ว่าอะไรเนาะ
ครับ ครับ
โอ้มันเกิดมันท้าไปตีโอ้ยตะวันปรับกันเอง
ขออนุญาตใช้ภาษาพื้นบ้านเขมรนะครับเสเสเสรนคันยืงนะครับ
อันนี้ก็ ยายตาละเวงแต่แรกก็โม
อ่า บาทเออนี่ไงนะไงเจียเรียบ้าน
เรื่องใดกระปูมืดกระปูละโอ้ยไงเต้ไงเจียวันนี้บ้านโกนเจ้านางโมเธอ
ไงนะ ไงเจียเรียเบิกเด้อบาท
โคกนองนาก็กระไม้ประเตือกระไม้โอ้ยเนาะ
เออ หน่วย
มันโอ้ยตีโอ้ยแต่ปรับเกิดก็ตีอ้อลัง
นี่มือมือ
อืมอืมอืม
คนเจ้าหนังถือ
เมีย
อืมอืม
บอลอ่าที่อยู่อาศัยเธอ
นตึซอตึกระหอม
ตึกซอตึกกระหอมเมียนอ่ำวิ่งเมียน
ซีโรซียัง เออ
หน่วย
อ่ำมันวิ่ง
เนี่ย
บาทนี่เมียนต้องกระบาลจรูเมียน
เมียแต่ที่กระเด้าเยอะ
เราตึกตะกี้อันนี้ยังไม่เปิด
ต้อง กระบาลเมือน เมียนต้องเพลชื่อเด้อบาทนี่
มีแต่กระเป๋าจู
โอ้เมียนอาหาร
อ่ะ
บาทโอ้บาทโบรนะท่า
เจริญอย่าง โบนะนี่
แอม
นี่ถ้า
เอา
เบียร์เนอะ
มัวสมใยสมตาจี
นี่เบียร์
บอลเตรนี่
รับรู้เนอะบางแก้วเต้โม
นี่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 เก็บนี่เลย
ก็ไม่เพลงก็ไม่ประกวดเนื้อนะโอ้ยจีรุยสันนี่
มันโอยเตโอ้ยแต่
เนาะ
ตามโอ้อันนี้
ปรับนะ
เออยายตาเพื่อซีเจียละออกนเจ้าสนุกสบายนี่
โอ้บอลโบสเลยเฮ้ยก็
โอ
ไงแน่ก็
้โหนุ
ไงละออเฮ้ยเนาะ
บาดหน่อย
สมัยไปเดิมเมื่อเกื้อสมัยต่อโมก็รถไทยเดิน
ขออนุญาต นะครับ อืม
อาแมคโครอาแมค
ตาม สมัยต่อโมก็เสดยรถโอ้ย
อืม นี่
รถไทยบอลบอล
อันนี้ก็
เออรถไถ
เราก็
นั่งขับเออ
นะครับ
นี่ไงเนี่ยโมหลาแม่โคทมที่
มาทำพิธีตามประเพณี นะครับชาวสุรินทร์
ความเจริญโมดอเลยหนู
ก็ได้ทมเกินทม
เขมรบ้านเรานะครับ
อ่าโตเมอร์ไงเนี่ยเออ
มีมี หลายคนหลายท่านนะครับมา
ต้องปูเมียต้องเมือนนี่เมียต้องเพลชงเพลเชอสับยางโอ้
บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางในวันนี้นะครับ
โอ้สอบอย่างนะเมียน
โมโหโมภาษาโอ้ยแอดโอ้
เอ
มือนมเกงเกง
ยเออ
อ
ซ้อมเพิ่งเอ็ม้
โอ ยายหน้าตาหน้าชอบอันนาก็เยอะเลย
ขอให้ ลูกหลานนะครับนี่เมียนต้องเพลชื่อนะครับ
ตานะออยมองนะ ออยเออออยมองหนู
ผลไม้รากไม้ก็มีนะครับนี่
อูลก็
กี่เฮาบอร์บูรบัดบอร์บูร
มีเพาะตื้อ ตื้อ
โอ้บอดโบนะมือเจริญยางนะ
เรียงเมื่อ
นี่นี่ อาจารย์หมูก็ถ้าจะขอเลขก็เอาแป้งมาเด้อนี่ตรงนี้แหละ
จังจัง
นั่นแหละ เอาแป้งมานี่ต้นนี้นี่
โอ้แต่ตอนไงแต่ขึ้นปรับเลยโอเคนะ
หน่อย แกให้
เบิร์น
ตันบีดไงนี่
เกิดเป็นไงแต่ขึ้นปรับดูน
งวดที่แล้วถูกไหม
มันอ่ะ
งวดที่แล้วถูกไหมอ่ะ
ถูกครับ
ทะเบียนรถฉันข้างหลังเป๊ะเลยสามตัว
นี่เท่าแกเท่าแกก็ถูกสี่ใบนี่
โอ้
นี่เย็นนี้แกว่าจะพาไปเลี้ยงอยู่นี่
ทะเบียนรถฉันถูกนี่ฉันถูกไหม
นี่ครับกับพื้นที่ตรงนี้อยู่ที่บ้าน
อยู่ที่ว่าจะไปด้วยหรือไม่ไปนั่นเอง
ที่บ้านอะไรครับ
บ้านตาอำ
บ้านตาอำตำบลเฉนียงเนาะ
จ้า
เออเผื่อบางคน
ไปดาวให้ได้
อยากอยากรู้ว่า
กรอยนี่ก็อ้อยปิ้งแก้วยาย้
โอ นี่
พื้นที่ตรงไหน
ตาบาโบเรอ
อ่า
พิกัดตรงไหน
เธอไว้กับปลอดภัย
พิกัดพิกัด
พิกัดครับ
อ่า
อย่า
นี่น้ำ
เครื่องเสียงเครื่องอะไรก็มาติดต่อทำได้นะครับนู่นช่างอยู่ฝั่งโน้นนะครับนี่
รับทุกงานเลย
เครื่องเสียงติดรถยนต์นะครับชั้นดีนะครับ อืมจะเอา
ฝีมือสุดยอด
กี่ราคาก็ได้นะครับตั้งแต่
ตาน่ะชอบกระโมยัวเด้
รับรับพ่อกับเบอร์เจริญเบียนเฮ้ยเก่งหมดเลย
อ เลยหน้ากระโมเด้อบะเฮาบงชมเตตายายตาละแวแต่เตกระโมยอ่ะเด้อ
บาทเออนี่มัวโฮมัวภาษาเจียละอกุนเจ้า
โอ้โกนเจ้าบ้านทางโอ้ยเต้โยโมโอ้ย
นี่เมื่อนี่โอ้ เจียนะนี่ก็ไม่เพลงก็ไม่ประกวดอะไรเนื้อน่ะเนาะ
หนูไอ้รถมาจอมือนะก็ไม่เมียน กิจการปัญหาเลย
จำโรยสั้นจี้โรยสั้นน้ำเพลงโมเวบ้านตึเออก็ไม่เพลงจอสดายนะ
โอ้ ลูกท่านเตอร์คลีเต้มันน่ะ เออ
อันคลี่นะมีโมแล้ว
โอ้ยเบ
<laughs> แน่มันเต้นี่
เต้นู้มันโอ้ยเต้ทำมีโมใจ
เหมือนกับเมียนจริตกับเมียน
ยายตาปะแกนะบ้าน
เออนะ
ใหญ่ตาเอ้ย
โมโหมัวภาษานี่ปรับ
โมบานโมโยกบานลูกโมต้องเมียนต้องเมื่อน
ไอ้กุนเจ้าบ้านปรับเฮ้ยหนู เจียบัด
เออ
นี่กท่านนุ่มเนเจงซ้อมกับ
เมื่อนไว้ตามไปพันเนาะ
บ้าน
โมกรุบ
เอ
นี่มันเตี้ย้ไอ้เต้หนูโอ้จรอนหน้าบาดโบราณนี่
ย
นะบอดโบนะใหญ่ตาเอ้ย
บอดโบรวยนะ
โอ้หัวมงหัวหมูก็มีนะครับก็
เมียนต้องตึกจะดาวตึกตะเกียตึกปุ๊ตึกเมาตึกกระหอมตึกเลืองโอ้เจริญย่างเลย
อืม มาขอขมานะครับ
โอ้นี่มันดะตึกกระหอมเจ๊ยายตาในคาติด
ដាក់ទៅ អា
เจ้าปู่เจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทาง
អាខ្លះមិន ชอบអា ខ្មៅ ชอบអា
นู่ย
นะครับนี่
ក្រហម
เอ่อมาบอกกล่าวแล้วก็นะครับ ก็ไม่ตะเน่งจะเน่งจะนอนเออถ้าเธอโอ้ยจะเน่งจะนอนถ้ามันปรับโน
อืมมัน บ่เกิดโมขึ้นต้องปรับ
นี่บ้านปรับเฮ้ยนี่ปรับเฮ้ยนี่โอ้ยปรับ
เกิดปรับเลขปรับไปน้อยกันโอ้โอ้โชว์เรียบ
เลขโกนเจ้าลาเด้อนี่งวดวันที่สิบหกนี่เหรอ เมื่อที่เต้ารางวัลที่หนึ่งเลย
เอาจะบ้าจะบ้านไป
นี่บ้านเฮ้ยบุญเสลวะน่ะเล็ก
โน่ให้
เออโมจุ
แล้วเริ่มโตเรื่อยๆใบตู้นี่ก็ขาดมุน
เฮ้ยอย่างไรไหนเนี่ยเอาเมาคนนี้น้องบ้านออกป้างกี่ครั้งมั้ง
โน่ให้
เออน้องบ้านแสนปวนจะรวยกี่ครั้งว่า
กรุบใบดอง
อืม
เนี่ยเราอดหลังสกัวมาละ
เลยเนาะ
นี่ ต่อตู้ก็เส้นจาร์มูน้องบัดเออ
นู่ไอ้นี่ปุ้งรั่วกันสลานี่นะ
นู่ให้ เออ
โอ้ดินี่อดลังบุมาเปรนะ
เส้นจาร์มู อืม
เออ
<laughs> นี่มือเมียนเจเมียนซ้อมนี่มือกบาลจรูนี่ยิ้มเลย
อดลังโอ้
ยิ้มเลยรอนะ
ยายตาเลี้ยงได้
อืม
เออหนูมือกบาลเหมือนกบาลเตี้ยเว้ยรอนะเออ
หลับสรุปหลับเสเนาะ อุ้ยเฮ้ยจะเอฟจะออเลยเนาะ
เออเมียนต้องตึกซอตึกกระหอมนี่น้ำ
เกิดอย่างนั้น
แดงน้ำขาว
អាក្រហមបត់ លឿនណា
น้ำส้ม
น่าเอาคอมโอ้ตีดเลย
มีทั้งขนม อืม
โอ้มยาตีโอ้จะปรับนะ
บ้านอุ้ยน้องดะ บัก
มันบานดองให้ใบดองเฮ้ย
ដាក់បា ប្រកាស អើយអើយ បាន
เออใบดองเฮ้ย นี่
เออนี่ใบนี่เดี๋ยวกรุบ
ទៅផ្ញើ
นี่ใบดองใช่เนาะ
កូន ផ្ញើ ចៅ
น่าเมียนจะได้วิกเจ็บจับ
អឺ នោះហើយរកអុយមក ចាប់កចាប់ ចែកយាយ ចែកតា
โอ้ นี่ยกยกสลัดมอน เนี่ยคนตะแกประนุ่นที่เที่ยวสลัดมอนมวยจับ เจอ คนเจ้าเจ้าเจ้าคุณงอเรมันโม
มุมดู
บาดโมโมเจอกันเจ้าเจ้า
ក្រោយ กันนะ
เนาะ เปียกว่ะ
นะครับพื้นที่แปดไร่นะครับ
เราคิดทำตื้อใจมัน
บ่งบอกเลยว่า
ในจุดตรงนี้นะครับก็มี
อยู่ไหนคนก็รู้
สระเก่า
น้องเม่นนะลูกคิว
นะครับ น่าจะมีปลานะครับ ตรงนี้นะครับจะทำเป็นร่ม
เออตามไปดูสิ เออ
ดำกับ
ไว้นะครับจะถม
แดง
เปิดให้ทุกอย่างเลย
ไว้ ที่มีรถจอดรถอะไรนะครับ
นี่นี่แก้วนี่
เวลามาที่สวนนะครับก็
ไอ้มีหลานมา
ด้านนี้ก็จะไม่มีต้นไม้เป็นพื้นที่หน้าแคบนะครับ
จับผู้ยายตาชอบไปนั่นแหละ
เอ้ยนี่มาอีกแล้วนี่
พื้นที่หน้าแคบ
น้ำส้มนู้
ลูกหลานเต็มใจเลยนี่โอ้ย
บอดบูรไปเลยเท่นะ
ประมาณสามสิบกว่าเมตรนะครับ
สมบูรณ์มากเลย
บางจุดก็ประมาณสี่สิบนะครับสี่สิบเมตร
อันนี้ก็ฝนฟ้าก็จะพึ่งตกเด้อยายตายมือบองจำรู้จ้าเอ้ยสั้นจำที่ร้อยโอ้ยเก็บโอ้ยสะอาดเรียบร้อยหมดนั่นน่ะ
นะครับเออฝนฟ้าไม่ตก นะครับ รอ รอให้งานเสร็จ
สวยตรงไตรกริ่ง
สิ้นเรียบร้อยก่อนค่อยตกนะครับช่วงนี้นะครับ
นี่ตรึม ไอ้บุญดำไงนี่แกมวยเต้
ช่วงนี้
เอามีดมาปาด
ขอ ขอนะครับเจ้าที่เจ้าทางอย่าเพิ่งตกเด้อ
เดี๋ยวถึงโต๊ะไม่ตกล็อกนี่ก็
เออไม่ตก รถราทำงานก็อย่าให้มีปัญหามีอะไร
โอ้ยการโอ้ยเจงมูไอ้ล้อโอ้ยบ้านล้อโอ้ยบ้านเก็บโอ้ยเรียบร้อยในบ้านเลง
ให้สะดวกให้คล่อง ให้เร็ว อืม
เมียนตึงเอ็มโอ้ยเจบ้านเลยรู้
ก็จะ เออนั่น
ยายตาชอบ
เออเดี๋ยวตาชอบนะ
โอ้บอดโบเมนให้
นี่เมียนต้องไปจรุนี่
อุดมเรียกว่าอุดมสมบูรณ์
เยอะนี่ โอ้บอดบอดบอด
อืมบอดบูร มีทั้ง ภาษาเขมรไทยปนลาว
โอ
ลาว
นะครับ
้บอดบอดเลยนะเต้
เพราะว่าคนสุรินทร์นี่
เราอ้อยเกิดโอ้ยตาอ้อยเจ๊เกิดน้ำมันอ้อยตัวเรียบทำไมบ้านแม่เลย
เก่งเรื่องภาษานะครับ <laughs> สองสามภาษานะครับ
อ่า
อืมอย่างอาจารย์นี่สี่ห้าภาษานะครับสายเจ๊กสายจีน
พูดจังภาษาใบอีก
สาย อ่าภาษาใบอีก <laughs> โอ้โหภาษาพิเศษเนาะ
ภาษาพิเศษใช้มือ
ใช้มือ นี่ไม่ใช่ธรรมดานี่อาจารย์ของเรานี่
มีพระนาติดละฟังเนี่ย
<laughs> เออ
เนี่ยเปิดได้ยัง
หน่วย เอออย่างนี้เลยครับ เป็นภาษาพื้นบ้านทางสุรินทร์เราก็จะพูดไป
โอ
ได้ได้อ่ะ
้โนเตรเองบองปูนปูนเจ้าใหญ่ตาเจ้าพุงมโนจำนี่
นะ เออ
โยมโอ้ยเฮ้ย
เออโนตรอย
เออนี่โมโมโมภาษาเตรเฮ้ยนี่
โฮปโต เน่โยตะพองเนอะ
โอ้นี่
เออจูนเฮ้ยเนาะ
จูนตัวปองนิยมโอ้ยเฮ้ยเจ้าเอาชนะโสสบายเมียนไทยเต้เนี่ยเราเมียนโชคเมียนเรียบ
อยู่กับเมียกวนพญาเจ้า
อืม
ตัวนั้นก็บ้านก็ใบตู้ตก
อืม
บ้านไป
เออบ่ทานโจ๊กก็มาขโมยตู้ตก
เสร็จสิ้นนะครับแล้วก็
พอบ้านโอ้ยปีนั้นบ้านบ้านบ้าน
อย่าลืมติดตามผลงานของเราต่อไปนะครับว่า จะทำยังไง นะครับ สำหรับ พื้นที่ตรงนี้นะครับก็ ติดตามชมได้นะครับในตอนต่อไปขอบคุณสวัสดีครับ